สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันอังคารแบบนี้กับรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ จากความชอบแล้วก็รักในการปลูกต้นไม้และพืชสมุนไพรของคุณปัญญาสุขศิริ เกษตรกรตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราจึงได้มีการฝึกฝนและหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อขยายงานด้านการเกษตรของตนเองให้มีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้นะคะ คุณปัญญาอยู่ในสายกับเราเพื่อที่จะมาเล่าให้เราได้ทราบเพิ่มเติมกันว่าในการทำเกษตรนะคะ ต้องมีการปฏิบัติอย่างไรบ้าง ต้องมีความรักมีความฝึกฝนและมีอะไรอีกนะคะ ตอนนี้คุณปัญญาอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ปัญญาสุขศิริครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็มีอาชีพทำการเกษตร แล้วก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยพลูครับ ปลูกและแปรรูปสมุนไพรครับผม
ค่ะ นอกจากจะเป็นเกษตรกรในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรรมบ้านห้วยพลูแล้ว ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริอีกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นหนึ่งใน15ศูนย์ครับผม
ค่ะ
ของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันถึงจุดนั้นเนี่ย ย้อนกลับมานิดนึง ทราบมาว่าจุดเริ่มต้นในการทำเกษตรของคุณปัญญาเนี่ยค่ะ เริ่มจากโรงเรียนเกษตรกรผักในพระราชดำริ อยากให้เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ ว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปยังไงอะคะ
ครับพอดีสมัยก่อนนี้ทำงานโรงงานในปี 2544อะครับ ที่บ้านห้วยพลูเนี่ยก็จัดให้มีโรงเรียนเกษตรกรผักในพระราชดำริ ก็เลยสนใจที่จะมาเรียนรู้ว่าเขาเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับ
ค่ะ แล้วไปเรียนอะไรบ้างอะ
อ๋อเขาก็มาเรียนเรื่องการลดการใช้สารพิษสารเคมีที่ในแปลงเกษตรนะครับ
ค่ะ
ในสมัยนั้นเนี่ยครับ
อืมอืม
ก็มีการรวมกลุ่มกันเรียนเป็นกลุ่มๆแล้วก็
ค่ะ
วิชาแรกที่เรียนเนี่ยคือการปลูกมะระครับ
หลังจากที่ได้ไปเรียนในโรงเรียนเกษตรกรผักในพระราชดำริเริ่มปลูกมะละปลูกผักทำการเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี หลังจากนั้นได้นำความรู้มาปรับปรุงอะไรในพื้นที่ของตัวเองบ้างอะคะ
ตอนนั้นยังทำงานโรงงานอยู่แล้วอีก2 ปีถัดมาครับก็มีสมรสกับคุณทรัพย์ทวินที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็มา เอาความรู้นั้นนะมาปรับใช้มาปลูกผักใบแตงกวาอะไรเงี้ยครับมันก็ลดการใช้สารเคมีแล้วก็ได้ความรู้จากศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนมาต่อเติมเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินนะครับ
อืม อืม ค่ะ อืม
ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะปลูกผักโดยไม่ใช้สารพิษสารเคมีได้มันดีกับสุขภาพด้วยนะครับ
ค่ะแสดงว่าช่วงแรกที่ปลูกใหม่ๆนี่ก็คือปลูกรับประทานกันเองก่อน
ใช่ครับปลูกรับประทานกันเองแล้วก็เหลือรับประทานก็ ไปจำหน่ายครับตลาด ใกล้บ้านตลาดสนามชัยครับ
ค่ะ ก็คืออันนี้จากการเป็นคนที่รักการปลูกต้นไม้ถึงแม้ว่าจะทำงานโรงงานแต่เราก็แบ่งเวลามาลองทำแล้วหลังจากนั้นก็ มาทำจริงในพื้นที่บ้านของเราแล้วเวลาลงมือทำจริงอะค่ะคุณปัญญามันก็อาจจะต้องมีในเรื่องของปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมคะเรื่องดินเห็นบอกว่าดินแถวพนมสารคาม ค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกความอุดมสมบูรณ์ต่ำใช่ไหมสมัยก่อน
ใช่ครับเขาบอกเป็นดินเสื่อมโทรมอะครับปลูกพืชเชิงเดี่ยวมานานเช่นการทำนาอย่างเดียวหรือว่าการปลูกมันอย่างเดียวเนี่ยครับมันก็เลยทำให้ดินเสื่อมโทรมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะค่ะ แล้วคุณปัญญาแก้ไขเรื่องนี้ยังไงอะคะ
ก็พอได้ เรียนรู้จากโรงเรียนเกษตรกรผักในพระราชดำริแล้วก็ไปเรียนที่เขาหินซ้อนก็ทำให้รู้ว่าการทำการเกษตรที่สำคัญเลยคือการนำอินทรีย์วัตถุมาใส่ดินนะครับทำให้ดินเรามีอินทรีย์วัตถุแล้วก็สิ่งต่างๆพวกไส้เดือนพวกอะไรเงี้ยเขาก็จะมาอยู่ในดินของเราแล้วก็ทำให้พืชผักเราเจริญเติบโตงอกงามดีครับ
อืม
โดยที่เขาก็จะเบื้องต้นก็ให้ความรู้เรื่องการวิเคราะห์ดินที่พัฒนาที่ดินที่ศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนอ่ะเขาจะแนะนำเรื่องให้เราต้องตรวจทำการตรวจดินพัฒนาแล้วก็ปลูกพืชบำรุงดินเช่นปอเทือง
อืม ค่ะ
ถั่วพาอะไรเงี้ยครับเขาก็มาสนับสนุนให้ความรู้การปลูกหญ้าแฝกป้องกันการชะล้างพัง ดินพังทลายครับ
อืมค่ะ
หลายๆอย่างครับ
ค่ะอ๋อก็ได้มาจากทางศูนย์เขาหินซ้อนที่มาช่วยเพิ่มเติมในเรื่องขององค์ความรู้
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะดินที่บ้านอุดมสมบูรณ์ดีหรือยังคะเนี่ย
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ร่มเย็นครับเพราะว่าในแต่ละปีที่เราไปเขาหินซ้อนนอกจากได้ความรู้เรื่องดินแล้วก็แจกกล้าพันธุ์ต้นไม้พืชสมุนไพรครับแล้วก็
<chuckles> อืม
หาพืชสมุนไพรที่ท่านแจกมาเนี่ย มาปลูกแล้วก็มาดูแลสุขภาพอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในหลายหลายมิติมาทำเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อลดรายจ่ายครับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มรายได้
ปลูกต้นไม้ปลูกพืชสมุนไพรเพื่อใช้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วหลังจากนั้นมันเกิดเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรธรรมชาติบ้านห้วยพลูได้ยังไงอะคะ
อ๋อก็เมื่อไปเรียนรู้เราพอเราเรียนรู้จนมั่นใจว่าสิ่งที่พ่อหลวงพระราชทานผ่านศูนย์ศึกษาพัฒนาการซ้อนเนี่ยมีประโยชน์ต่อเราอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
บอกเพื่อนบ้านครับชวนเพื่อนบ้านไปเรียนแล้วคราวนี้ก็มีพืชสมุนไพรหลายๆตัวซึ่งเพื่อนบ้านมีอยู่แล้วเช่นมะกรูดว่านหางจระเข้อะไรเงี้ยเราก็แนะนำวิธีใช้ประโยชน์ที่ใช้แล้วก็นำมาเป็นแปรรูปเป็นพวกสบู่เป็นแชมพูอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้กันในกลุ่มแล้วก็
อืม ค่ะ
ฝากจำหน่ายที่ศูนย์นาขันซ้อนครับ
อ๋อ โอ้ทางศูนย์ช่วยจำหน่ายให้ด้วยที่ร้านพวงครามใช่ไหมคะเอาไปตั้งไว้ที่นั่น
ใช่ครับร้านของฉันใช่ครับ
อาแล้วผลผลิตที่หลังจากรวมกลุ่มกันแล้วที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยมีอะไรบ้างคะณเวลานี้
ก็ตอนนี้ก็จะมีแชมพู
ค่ะ
สมุนไพรจากมะกรูดเมงว่านหางจระเข้นะครับครีมนวดผม แล้วก็มีสบู่ก้อนจากว่านหางจระเข้จากแล้วก็จากแตงกวาด้วยนะครับแตงกวาที่เราปลูกปลอดสารพิษเนี่ยเราก็นำไปทำเป็นสบู่ก้อนได้แล้วก็น้ำยาบ้วนปากแล้วก็เป็นพวกยาหม่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
น้ำมันนวดอะไรเงี้ยครับก็เรียนจากศูนย์พัฒนาหินซ้อนนะครับสมัยก่อนก็จะมีพี่นางน้อยนะครับเป็นคนสอนแล้วเราก็จะไปเรียนแล้วก็ได้ใช้ได้ผลดีครับ
อ๋อ ค่ะ อืมก็คือไปเรียนวิธีการแปรรูปแล้วเอากลับมาทำที่กลุ่ม
ครับ
อาแล้วนอกจากนี้คือทางศูนย์เขาหินซ้อนก็ช่วยในเรื่องของการจัดจำหน่ายการตลาดแล้วอย่างงี้นอกจากทางศูนย์ที่เราเอาสินค้าไปวางแล้วเรายังมีขายเองด้วยไหมคะ
ก็มีขายเองด้วยก็ที่ขายเองนี่เพราะว่าคนที่เขามาศึกษาดูงานที่เขาหินซ้อนนะเขามาซื้อไปแล้วตอนนี้ก็
อืม
ใช้ซ้ำอะครับใช้ซ้ำบางที
ค่ะ
เขาก็สั่งตรงมาที่เราครับ
อ๋อแสดงว่าถูกใจ
ที่เราครับ <laughs> ครับ
<laughs> ใช้ดีสมุนไพรใช้ดีถูกใจเลยสั่งตรงกับทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรธรรมชาติบ้านห้วยพลูเลยรายได้ตรงนี้ดีไหมคะ
ครับผม ใช่ครับ ก็พออยู่ได้ครับสิ่งสำคัญเลยครับคือดูแลสุขภาพเราเนี่ยลดการที่เราจะต้องไปโรงพยาบาล
อืม
ลดการที่เราจะต้องซื้อ ของที่จำเป็นต้องใช้เนี่ย เราลดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปเลยแล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือรายได้นะครับรายได้แล้วก็มีการรวมกลุ่มกัน
อืม ค่ะ
ใช้แล้วก็แบ่งปันกันแล้วก็แลกเปลี่ยนนำสมุนไพรมาแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อแล้วตอนนี้ในกลุ่มมีกันอยู่มีสมาชิกกันอยู่กี่คนคะ
กลุ่มของที่บ้านเนี่ยจะมีหลากหลายแต่ว่าที่เป็นวิสาหกิจเนี่ยมีอยู่เก้ารายครับ
อื
ครับ
มมีสมาชิก9รายก็ร่วมกันช่วยกันผลิต
ครับ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆขึ้นมาทั้งปลูกด้วยอืม
ครับปลูก ใช่ครับปลูก ใช่ครับ
เริ่มตั้งแต่ปลูกเลยนะจนเสร็จออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้บ้านเราพื้นที่บ้านเราเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริพอได้รับคัดเลือกขึ้นมาแล้วมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้เปลี่ยนชีวิตเราไปเลยเพราะปกติแต่ก่อนตอนสมัยเราทำงานโรงงานเราก็จะมีสุขภาพแย่มากเลยก็คือป่วยบ่อยป่วยประจำครับ
อืม ค่ะ
แล้วพอหลังจากที่เราได้เรียนรู้ตั้งแต่การปรับปรุงบำรุงดินจนถึงปลูกการแปรรูปสมุนไพรแล้วสุขภาพเรา ดีขึ้นเยอะเลยอันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยคุ้มต่อการ
ค่ะ
ที่เราได้ลงมือปฏิบัติมาแล้วก็ยังช่วย
อืม
เชื้อเชิญเพื่อนบ้านได้มาร่วมแนวทางกันในลักษณะนี้ก็ เขารู้สึกว่า สิ่งที่ทำมาทั้งหมดนี่คุ้มแสนจะคุ้มครับคุ้มค่ามาก
คุ้มแสนจะคุ้มและตอนนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้วยเนาะมีคนไปเรียนรู้ดูงานตามแนวพระราชดำริที่บ้านของคุณปัญญาเยอะไหมคะ
ครับ ก็มีเป็นระยะระยะแต่ส่วนใหญ่ก็ จะไปเป็นวิทยากรของกศนบ้างครับตามหน่วยงานต่างๆที่เขา
อืม
เปิดคอร์ส
ค่ะ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าการใช้สมุนไพรหรือการดูแลสุขภาพผู้พิการอะไรอย่างเงี้ยครับก็ออกไปข้างนอกด้วยครับ
โอ้โห อ๋อเดินสายเป็นวิทยากรด้วย
ครับผม
ค่ะได้แบ่งปันความรู้อย่างเต็มที่นะคะตรงนี้เนี่ย
ใช่ครับ
คือเราก็เหมือนกับได้ช่วยเรื่องสุขภาพของคนอื่นไปด้วยในเวลาเดียวกันแต่ถ้าใครสนใจอยากไปที่บ้านพี่ปัญญาไปที่ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริที่บ้านเลยเนี่ยได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับยินด้วยความยินดีเลยครับ
ค่ะเพราะว่าที่พนมสารคามฉะเชิงเทราก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนะเผื่อใครสนใจแล้วอยากไปเยี่ยมชมกิจการต่างๆในพื้นที่ว่าทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ สามารถติดต่อกับทางคุณปัญญาได้ก่อนไหมคะ
ครับ ได้ครับ 0997354497 ครับ
ค่ะ ติดต่อได้ที่หมายเลขนี้เลยนะเผื่อใครสนใจแล้วก็อยากไปเรียนรู้หรือว่าอยากไปอุดหนุนนะคะผลิตภัณฑ์ของสมาชิกในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มนี้ก็ติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่คุณปัญญาให้ไว้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณปัญญาสุขศิรินะคะเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนเกษตรธรรมชาติบ้านห้วยพลูแล้วก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานของทางจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.นะคะ www.rdpb.go.th รวมไปถึงทางหน้าเพจ Facebook ของสำนักงานกปร.ด้วยค่ะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ